เราก่อตั้งมาตั้งแต่ปีพ.ศ. 2541 นะครับ แต่จริงๆแล้วหลักสูตรแรกที่เปิดเนี่ยเป็นพ.ศ. 2542 เป็นสาขาแรกที่เปิด ตอนนี้มีหลักสูตรเดียวเลยครับ หลักสูตรก็คือการแสดงดนตรี เราเรียกว่าเรียนดนตรีคลาสสิกตอนนั้นนะครับ แล้วก็หลังจากนั้นน่ะประมาณ 3-4 ปีก็มีการเปิดหลักสูตรตามมาก็คือหลักสูตรแจ๊สนะครับ อีกปีหนึ่งถัดมาก็มีการเปิดหลักสูตรสาขาดนตรีเชิงพาณิชย์ แล้วก็หลังจากนั้นก็มีการเปิดหลักสูตรถัดๆมานะครับ เช่นธุรกิจดนตรีและบันเทิงนะครับ ปริญญาตรีของดุริยางค์เนี่ยก็จะเป็น 3 สาขาหลักเป็นเรื่องของดนตรีคลาสสิก เราเรียกว่าสาขาวิชาการแสดงดนตรีนะครับ แล้วก็หลักสูตรที่ 2 ก็คือวิชาดนตรีแจ๊สนะครับ ก็เรียนดนตรีแจ๊สทั่วๆไป แล้วก็สาขาที่ 3 ก็คือวิชาดนตรีเชิงพาณิชย์ อันนี้คือดุริยางคศาสตร์บัณฑิตป.ตรีนะครับ ศิลปศาสตร์บัณฑิตนะครับ ก็เป็นสาขาน้องใหม่นะครับ เป็นหลักสูตรสาขาวิชาธุรกิจดนตรีและบันเทิง MEB นะครับ ตัวนี้ก็เป็น 4 หลักสูตรของทั้งดุริยางคศาสตร์บัณฑิต และก็ศิลปศาสตร์บัณฑิตของป.ตรี เรายังมีเรื่องของป.โท ดุริยางคศาสตร์มหาบัณฑิตนะครับ สาขาสังคีตวิจัยและพัฒนา ซึ่งในชื่อเดียวกันเนี่ยสาขาสังคีตวิจัยและพัฒนาเรามีทั้งป.โท แล้วก็ป.เอกด้วยดุษฎีบัณฑิตนะครับ เป็นป.โทก็หลักสูตร 2 ปี ป.เอกเนี่ยก็หลักสูตร 3 ปีครับ มีน้องๆที่จบจากคณะดุริยางคศาสตร์ไปเป็นนักดนตรีที่มีชื่อเสียงไปเป็นคนที่ทำงานอยู่ในแวดวงอุตสาหกรรมบันเทิงและดนตรีมากมายเลยนะครับ มีในเรื่องของการส่งเสริมงานวิจัยสร้างสรรค์ด้วยการผลิตดนตรีสื่อดนตรีต่างๆ การผลิตตำราการทำงานวิจัยเกี่ยวกับเรื่องของแวดวงอุตสาหกรรมบันเทิงและดนตรี หรือแม้กระทั่งเรื่องของงานการส่งเสริมงานบริการวิชาการต่างๆ รับจ้างการประพันธ์เพลงต่างๆ ผลิตผลงานเพลงให้กับห้างร้านให้กับคู่ความร่วมมือให้กับบริษัทต่างๆนะครับ ทางคณะดุริยางคศาสตร์เนี่ยเราเน้นเรื่องของพันธมิตรค่อนข้างเยอะด้วยครับ คู่ความร่วมมือของเราเรียกว่าเป็นคนที่ส่งมอบนักศึกษาให้เราหลายๆอย่างนะครับ แล้วก็คู่ความร่วมมือที่เป็นพันธมิตรในการที่จะดำเนินธุรกิจไปด้วยกันเรื่องของการเรียนการสอน หรือว่าคนที่ให้ทุนสนับสนุนการศึกษาของเราเยอะแยะมากๆ หรือคู่ความร่วมมือที่เป็นลักษณะที่เป็นบริษัทที่ให้นักศึกษาของเราไปฝึกงานสร้างประสบการณ์ให้กับนักศึกษาตั้งแต่สมัยเรียนหรือว่าหลังจากจบไปก็รับเข้าทำงานค่อนข้างเยอะอย่างคู่ความร่วมมือทางวิชาการ เราก็จะมีทั้งเรื่องของระดับตั้งแต่ระดับมัธยมศึกษาที่เราทำความร่วมมือทางวิชาการด้วยในการที่จะเป็นการเรียนการสอนวิถีศิลปากรเนี่ยดนตรีนะครับเข้าไปอยู่ในระดับมัธยมปลาย เป็นการเตรียมความพร้อมให้กับนักศึกษาให้กับนักเรียนชั้นมัธยมปลายแล้วถ้าคนไหนสนใจก็สามารถที่จะเข้ามาศึกษาที่ดุริยางค์ศิลปากรในระดับปริญญาตรีได้เลย ไม่ว่าจะเป็นโรงเรียนอัสสัมชัญธนบุรี โรงเรียนวัดสุทธินะครับ แล้วก็โรงเรียนมาแตเดอีนะครับ ก็เป็น 3 โรงเรียนซึ่งมีความร่วมมือทางวิชาการ เราเรียกว่าโครงการศิลป์ดนตรีนะครับ ส่งเสริมความสามารถของนักเรียนนะครับ คณะดุริยางคศาสตร์เราก็จะมีกิจกรรมเด่นๆ เช่น Floragi Philharmonic Winds นะครับ ซึ่งเป็นของสาขาคลาสสิก เป็นวงดุริยางค์เครื่องลมนะครับ ที่เราจัดคอนเสิร์ตทุกๆ ปี Thailand Jazz Competition นะครับ ซึ่งเป็นการประกวดดนตรีแจ๊ส เรียกว่าเป็นเวทีแรกๆ ของเมืองไทย ซึ่งจัดต่อเนื่องมาประมาณ 13-14 ปี แล้วเราจัดอยู่ทุกปีนะครับ เราก็จะมีกิจกรรมอื่นๆ เช่น Pro Musica ค่ายดนตรีฤดูร้อนทั้งคลาสสิกและก็แจ๊ส เราเรียกว่าศิลปากร University Jazz Camp นะครับ แล้วก็ศิลปากร Summer Music School นะครับ SSMS เป็นค่ายฤดูร้อนของทางสาขาคลาสสิกนะครับ ทางเชิงพาณิชย์เราก็จะมีกิจกรรมเช่น Commercial Music Talk ก็เป็นออนไลน์เหมือนกันให้ความรู้เชิญวิทยากรที่มีความเชี่ยวชาญทางด้านการแต่งเพลงการประพันธ์เพลงเรื่องของการที่จะเป็น Sound Engineer ต่างๆ เราก็จะมีงานเรียกว่าคันหูเหมือนกันครับ เป็นการโชว์ศิลปะนิพนธ์ดนตรีทั้ง Sound Installation มีทั้ง Music Campaign กิจกรรมที่เป็นอะไรที่เกี่ยวกับธุรกิจนะครับ นักศึกษาทุกคนก็จะมาเรียนอยู่ที่ตรงตลิ่งชัน เป็นตึกที่เรียกว่าครบวงจร แล้วก็จะมีทุกหลักสูตร เรียกว่าเรามี 2 วิทยาเขต ซึ่งอยู่ใกล้ๆกัน ก็คือตึกข้างในของศูนย์มนุษย์สำนักงานอธิการบดีตรงคณะดุริยางคศาสตร์ แล้วก็อยู่ตึกข้างนอกนะครับ ซึ่งเป็นเราเรียกว่า Music Plus Academy ก็จะเป็น 2 ที่หลักๆ ที่ทางคณะทำการเรียนการสอนอยู่ของทั้งหลายหลักสูตรที่เราเปิดอยู่ทั้งระดับปริญญาตรี ระดับปริญญาโท แล้วก็ระดับปริญญาเอกด้วยครับ สำหรับน้องๆ นักเรียนที่สนใจศึกษาต่อคณะดุริยางคศาสตร์มหาวิทยาลัยศิลปากร เข้าไปดูได้ในเว็บไซต์ music.su.ac.th นะครับ ขอเชิญชวนนะครับนักเรียนที่กำลังศึกษาแล้วก็กำลังจะจบการศึกษาจากทางระดับมัธยมศึกษานะครับมัธยมปลายต่างๆเนี่ยถ้าสนใจคณะดุริยางคศาสตร์มหาวิทยาลัยศิลปากรเนี่ยครับทางเลือกหนึ่งซึ่งเราภูมิใจที่อยากจะให้เป็นสถาบันที่มีความพร้อมในเรื่องของศักยภาพในการถ่ายทอดเป็นสถานที่เปิดโอกาสให้กับนักเรียนที่สนใจเข้ามาเรียนคณะดุริยางคศาสตร์มหาวิทยาลัยศิลปากรครับ